วัดีค่ะวันนี้เยือนที่สองนะคะวันที่สองตุลาคลม2566มาดูสิว่ามีอะไรอยู่ในกล่องพ่อกำลังอ่านหนังสือส่วนมนุน์อยู่นะคะมีสองกล่องจ้าก็จดุสองกล่องแมว จะแกะนะคะแกะกล่องที่หนึ่งก่อนแกะกล่องที่หนึ่งก่อนนะคะทีพอสวนเนื ฉันเป็นแดดหรือันเป็นแดด นี่ไยเซเจน ดังได้คบกูแบบใ่บ้างใจรุน พ่นอนแล้วพ่นอนแล้วว่าชูสองนิ้วนเอ้่ยยังไย่ยยยายยาย่ยยยยยยอยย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 อยย้ยยยยยย สวดมันเสร็จแล้วแม่นอนหลับแม่นอนหลับคอะค่เห็นไหมแม่นอนหลับอยู่พ่อขาลงนีมองไม่เห็นหน้าแล้วขาบางหน้า